สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเวลาผ่านไปสี่กรกฎาคมแล้วนะคะ ทุกคนสบายดีออกกำลังกายกันหรือยัง วันนี้ออกกำลังกายโดยการสูดลมหายใจนิดหน่อย แล้วก็แฝงแขนนิดเดียวค่ะ แค่พอได้ลมหายใจเข้าไป ในปอดนะคะ วันนี้ตื่นสายนิดหน่อยค่ะ ก็เลยมาวัด ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงยี่สิบแล้วค่ะ เจ็ดโมงยี่สิบ เจ็ดโมงยี่สิบนะคะ กำลังไปโรงเรียนกันเลยนะทุกคน รอใส่บาตรค่ะ รอใส่บาตรพระ องค์เดียวนะคะ พระองค์เดียวมารอขากลับ ท่านจะมาประมาณเจ็ดโมงสามสิบนี่แหละค่ะ ทุกคนสบายดีนะ มีอะไร ขุ่นข้องหมองใจกังวลใจอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเป็นโรคกังวลกันเยอะนะ ทั้งเรื่องการบ้านการเมืองเรื่องส่วนตัว เรื่องสารพัดเรื่องอะค่ะ คนเราอะมันจะมีจิตกังวลนะคะ จิตกังวลทำให้นอนไม่หลับบ้างละ แล้วก็ ทำให้หงุดหงิด เนาะ อารมณ์เสียนะคะ จิตใจเศร้าหมอง มีวิธีแก้ยังไงคะ ก็ต้องบังคับใจตัวเองค่ะ บังคับใจตัวเองให้อยู่ใน ความรู้สึก ที่นิ่งสงบเงียบๆ แล้วก็ทบทวนว่า เรากังวลเรื่องอะไรนะคะ หาสาเหตุให้เจอนะคะ อย่าไปกังวลมากมายจนทำให้เรา เอ่อ เป็น เป็นโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะ การหงุดหงิดเนี่ยทำให้เรา เครียดต่อไปมันกลายเป็นเครียด เครียดลงกระเพาะอย่างนี้นะ เครียดลง เครียดลงอะไรเขาเรียก เครียดในอารมณ์แล้วก็ทำให้ เซลล์ผิดปกตินะคะ เซลล์เนี่ยผิดปกติได้ ก็จะทำให้เป็นโรคเนื้องอกมะเร็งต่างๆนะคะ พยายาม อย่าเครียดกันนะ ตัวเครียดเป็นตัวสำคัญเลย แต่ก่อนจะเครียดมันก็กังวลก่อน ฉะนั้นเวลากังวลอะไรนะ เรากำจัดกังวลนั้นออกไปนะ อย่าไปคุ้นคิดฝังลึกจนอยู่ในหัวใจ เอาออกจากสมองไม่ได้ ต่อไปมันก็กลายเป็นความเครียดค่ะนะ ก็เตือนเตือนกันไว้อะนะคะ ทำจิตใจให้ผ่องใสค่ะ ออกกำลังกาย เพื่อให้เราไม่เครียดนะคะ ทุกคนต้องออกกำลังกายนะ ความรู้สึกเวลาเรามีกังวลอะไร เราก็ออกกำลังกายนับค่ะ อยู่กับลมหายใจอยู่กับการนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรอย่างเงี้ย จนถึง สามสิบ สี่สิบ ไป ใจมันก็จะคลายกังวลไปได้เยอะนะ ทุกคนนะ ใช้ออกกำลังกายเอานะคะ ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ร่างกายเราก็จะแข็งแรง จิตใจเราก็จะเบิกบานนะ เนี่ยแหละค่ะ ชีวิตมนุษย์เราก็ต้องรู้จักวิธีเหมือนกันเนาะ เนี่ย ตรงนี้เขาก็ขายผลไม้ค่ะ ขายผลไม้แล้วก็ขาย เอ่อ อะไรนะ เขาเรียกตลาดพุ่มพวงอะค่ะ ที่มันขายสิบบาท ยี่สิบบาท อะไรแบบนี้นะ มีผลไม้ขาย แล้วก็รถพุ่มพวงมาขายเป็นประจำ ขาดเหลืออะไรก็ซื้อตรงนี้แหละค่ะ ซื้อหอมใหญ่ สองหัวสิบบาท อย่างเงี้ยค่ะ ดีค่ะ ทำให้เรา อืม ไม่ต้องเก็บเสียนะ ซื้อทีละน้อย พริกก็ขายสิบบาท อย่างนี้นะ ทำน้ำปลาพริก ใส่กระเทียมโทน ใส่น้ำปลาดีๆ บีบมะนาวไปนิดนึง อร่อยค่ะ วันนี้ก็ทำมาถวายพระนะคะ ทุกคนสบายดีไหมคะ อย่าลืมนะคะ ถ้ารู้สึกเครียด ออกกำลังกายนับเลยค่ะ ทุกคน ออกกำลังกายนะ โดยวิธีนับนะ ใจเราก็จะจดจ่ออยู่กับการนับ แล้วก็อยู่กับลมหายใจนะ มันก็จะคลายความกังวลไปได้ อย่าลืม ทุกคนต้องทำนะคะ วันนี้อากาศท้องฟ้าโปร่งใสส-สว่างมากเลยนะคะ สีฟ้าสดใสเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ฝนไม่ตกนะ เมื่อวานตกฉ่ำทั้งวันเลยนะคะ แต่ตกไม่มาก ตกสองวันติดเลยค่ะ พัทยา จนไม่มีเหลือละ ไม่มี ไม่มีละ ไม่มี เอ่อ ฝนเลยแม้แต่นิดเดียววันนี้ เพราะท้องฟ้าโปร่งมากเลยค่ะ ก็จะขอยุติคลิปพูดเพียงแค่นี้นะคะ กำจัดกังวลโดยการออกกำลังกายนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำ ทำบุญใส่บาตร ถ้าไม่ได้ทำบุญใส่บาตรก็อนุโมทนาไปกันค่ะ กับคลิปนี้ล่ะค่ะ ใส่บาตรทุกวันนะ เพื่อเตรียมเสบียงไปนะคะ ไม่รู้ล่ะ เตรียมไว้ก่อนละค่ะ ทำบุญสุนทาน เพิ่มกำลังจิตใจของเรานะคะ โดยการทำบุญค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการเลย ด้วยความปรารถนาดี สวัสดีค่ะ